ข้อ 255 อรรถกถาทานสูตรว่าบรรดาบทเหล่านั้นบทว่ายโตโขคือในการใดแลบทว่าสัมปรายิกัสสะนั่นสักว่าเป็นเทศนาก็พระขีณาสพย่อมไม่กลัวต่อมรณะอันจะมีในสัมปรายภพและในทิฏฐธรรม ก็พระขีณาสพนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประสงค์เอาในที่นี้แต่อาจารย์บางพวกกล่าวว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประสงค์เอาพระอริยบุคคลแม้ทั้งหมดตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปเพราะพระบาลีว่าสัมมาทิฏฐิภาวิตาอรรถกถาอารักขสูตรว่าบทว่าอัตรูเปนะได้แก่ตามสมควรคือพอสมแก่ตนอธิบายว่าตามความใคร่ต่อประโยชน์บทว่ารัชนีเยสุได้แก่เป็นปัจจัยแห่งราคะบทว่าธัมเมสุคือในสภาพทั้งหลายอธิบายว่าในอิทธารมทั้งหลายในบททั้งปวงบัณฑิตพึงทราบอย่างนี้บทว่านัจฉัมพติคือย่อมไม่สะทกสะท้านด้วยสามารถแห่งทิฏฐิแม้ในบทที่เหลือทั้งหลายก็มีในนี้เหมือนกันหลายบทว่านาจาปนะสมณวจนะเหตุปิคัจฉติความว่าภิกษุหาละความเห็นของตนแล้วโอนไปด้วยสามารถแห่งทิฏฐิของเขาแม้เพราะถ้อยคำของสมณะทั้งหลายผู้มีปกติกล่าวอย่างอื่นเป็นเหตุไม่แม้ในที่นี้พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงประสงค์เอาพระขีณาสพเหมือนกัน